สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Global เห็นไหม map แรกจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เป็น map สั้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุย
ต้องฝึกดัดเสียงเล็กโทษที ต้องฝึกดัดเสียงหลายอย่างเลยคนแก่เอ่ยโอ้ยสวัสดีพอดีอยู่ช่วงเล่นเคาน์เตอร์เหงาเหงา ว้าย ไปแล้ว ให้ตายเถอะ ศึกนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก น่ากลัวกว่าเจ้า เฮ้ยเอ้ยอยู่ข้างหลังใครเอ่ยไม่เคยระวัง อยู่ข้างหลังระวังถูกตี มีเสียงอะไรบ้างนะแหลมแหลมนี่ใครก็ทำได้ คนแก่เล็กใหญ่ เล็กนี่ทำยาก งั้นลองเอาเกมนี้เลยกันดัดเสียงเล็กจนกว่าเกมนี้จบ เอ้ยไม่ดัดดีกว่าขี้เกียจเอ้ยมันก็ต้องฝึกอ่ะ อืม
มันก็ต้องฝึกบ่อยๆนั่นไง โดนซะแล้ว เอื้อ ยิงได้สี่สิบแปด ทำความเสียหายได้มากสุดสี่สิบแปด
ทำไมมีเสียงอ่ะอุ้ย โอ้ สุดยอดอุมามิอ๋อ สุดยอด เอาล่ะ คนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ก็ไม่ถึง ห้านาทีหรอก โอ้ยชื่นใจ มีคนให้ปืน เหมือนประชดประชัน มีคนให้ปืนเหมือนประชดประชันกับผม มันไม่แปลกหรอกครับ คันหัวไม่รู้เป็นอะไร
คันจริงคันอยู่ด้านใน
เจ็บ สุดยอดอุมามิ เพราะผมไม่รู้ไงว่าไอตัวอีกตัวหนึ่งของผมยิงเลือดละกี่ ไม่ต้องห่วงครับ ผมเป็นเทพ ใช่เทพ ขอบพระคุณครับ แล้วทำไมต้องเอาปืนนี้มาให้ผมอ่ะ
Let's go. They're stupid to go against us.
เอาปืนใจดี snipe เดี๋ยวค่อยเล่น snipe ครับ ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก ยังมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในการเล่น มั่นใจในฝีมือ คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองแน่ นั่นแค่ความคิดสมัยเด็ก ปัจจุบัน ความมั่นใจนั้นไม่หลงเหลือในตัวผมอีกต่อไป แล้ว
Cover me while I plant.
ทอม ทอมมัสทอมมี่ คนเราก็มีความเชื่อใจและมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความเชื่อใจคนรอบข้างบางคนตอนนี้มีเยอะนะ พอโตขึ้นไปเรื่อยมันลดลง เพราะโดนหักหลังจากคนที่ตัวเองเชื่อใจกันหรือว่าคนที่ตัวเองไว้ใจหรือว่าที่ตัวเองรัก เชื่อใจมากก็ไม่ดี คิดเรื่องอนาคตอนาคตไปก็ปวดหัว พอคิดมากเข้า พอไม่เป็นอย่างที่คิดก็ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่เข้าผมอยู่ไม่ได้มันก็ จริงมันก็บางทีอารมณ์ชั่ววูบมันก็จริงหมดนั่นแหละใช่ไหมครับ ผมรู้ผมไม่อะไรหรอก ถ้าเราผมคิดแทบจะเป็นเรื่องปกติมั้ง มีคนนึงเคยพูดไว้ว่าความรักเป็นจุดอ่อนสำจุดอ่อนทุกคนแต่สำหรับของผมนะต้องใช้คำว่าสำหรับบางคน บางคนเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อะไรนู่นนี่บางคนนะเขาไม่ซีเรียสเรื่องความรักเลยเพราะมันเหมารวมก็ไม่ได้อีกแกมันก็ต้องจะมีคนเข้าใจใช่ไหมว่าความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องปกติเออพูดอะไรเดี๋ยเออพูดอะไรไปเรื่อยอะตอน stream แม่งเงียบกริบนั่งเงียบกริบเชื่อไหมคุยกับใครวะ นั่นก็คือผมยังไม่รู้ว่าอะไร เอส สอง อะไรนะก็คือ เอ เค ใช่ไหมหรือว่าเป็นด่านแมป โอ้โห เจอแฟดเพื่อน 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 ถึงกับหัวร้อน แน่นอนทุกคนก็มีย่อมหัวร้อนกันได้ อย่างผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่หัวร้อนง่ายมาก สถานการณ์ความเป็นจริง และความสิ้นหวัง เมื่อคนเราจนตอกเท่านั้นแหละถึงจะสู้ จนตัวตาย อย่างเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะใกล้แพ้มั่งคนเราจะดึงสัญชาตญาณในการเล่นแบบสมาธิขั้นสุดยอดออกมา แบบไม่รู้ตัว เกมนั้นจะรู้สึกแบบตึงๆนะแต่มันก็เล่นง่ายขึ้นแบบชนะง่ายขึ้นโดยที่ งงๆอ่ะโดยที่แบบเอ้า ใกล้แพ้นะเกมนี้โจก็แพ้แล้วอะไรงั้น คนเราจะดึงสัญชาตญาณดิบออกมา สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด อย่างผมน่าจะหมดลงแล้ว ตั้งแต่วัยเด็กแล้วมั้ง ความไวในการ นู้นนี้นี่หมดหมดลงแล้ว โอ้โห เข้าหัวสองนัดรวด คุณสังเกตเห็นอะไรไหม เคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรแบบ เหมือนเขาใส่อะไรแปลกๆเนาะ ถ้าคุณสังถ้าคุณสังเกตหรือว่าคุณแบบไม่ได้สังเกตคุณก็จะไม่เห็นนะถ้าคุณสังเกตอะคุณจะเห็น ข้างบนเอ่ยข้างล่างเอ่ยเยอะแยะ ใส่ ละเอียดรายละเอียดเยอะ โอ้ สุดยอด เสียงอยู่ตรงนี้ แสบคอ รู้สึกแสบคอ ตอนนี้ผมกากที่สุดในทีมละ เท้าผมมีสมาธิในการเล่นไหมไม่มี ผมมีสมาธิในการเล่นแบบจริงจังไหมไม่มี เอาผมตั้งใจเล่นแบบสุดชีวิตไม่เลย สภาพแบบนี้เรียกว่าโยนเกมได้ไหม ได้ ในความจริงผมไม่ได้โยนครับ มันสู้ไม่ได้จริง ฝีมือผมมันต่างชั้นไปเพราะว่าดูดิ ดูดิ หิวน้ำเหลือเกิน หิวน้ำมากๆเลยตอนนี้ ดูดิ ตายเจ็ดฆ่าสองช่วยเหลือหนึ่งใคร ใคร โอเค กันจะพูดเลยใครใครอย่าไปทำได้อะนู่นข้างล่างฝั่งนู้นทำได้ โอ้โห
Let's do this and get back in time for chow.
สุดยอดแล้ว เก็บปงเก็บปืน เก็บปงเก็บปึง เก็บมาของใครไม่รู้เก็บมาก่อน เก็บได้ให้เก็บเก็บไม่ได้ก็คือไม่ต้องเก็บ
Push, push, push.
ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุยิ่งยุก็เหมือนยิ่งห้าม
Throwing flashbang. Throwing smoke.
สีม่วง สี คนเรานั้นมีการหักหลังกันได้แน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ โชคร้ายโชคร้ายจริง โชคร้ายจงออกจากตัวข้าให้หมด จัดไป แบบนี้สายของผมละ ไว้ใจใครอะไรไม่ได้จริง ไว้ใจไปก็เหมือนโดนหักหลังอะ
Deploying flashbang.
น่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวมาก ที่แปลกว่ามันรู้ได้ไง ที่แปลกว่ามันรู้ได้ยังไง เป็ดตัวนี้เริ่มออกฤทธิ์แล้ว เริ่มจากทรง ไอตัวนี้เริ่มแปลกๆ ไม่น่าจะใช่คน
Move it, move it.
ไม่น่าจะใช่คน
Flashbang.
มันรู้หมดว่าตอนไหนแบบ มันรู้หมดว่าเรามาตอนไหนอะไรตอนไหน เป็ดดูแปลกๆแล้วอืม เอาดีๆแล้ว
Let's go earn our pay. Deploying flashbang.
Go, go, go. Flashbang.
มันอ้อมไปมาไอเนี้ย อ้อมมาจนทำให้งง มาแลกปืนกับใครดี ใครแลกบ้าง ไม่มีเอาเราถนัดปืนจุบจุบมากกว่า ตอนนี้มือไม่ขึ้นครับเป็นเรื่องปกติ โถ่เอ้ย ไม่เข้าหัวสักตัว จะยกแก้วน้ำขึ้นหลายทีแล้ว น้ำไม่มี อืม ให้เอาสไนมาให้วันนี้ ใครต้องการเล่นสไน
Let's move.
ลายสวยดีดี
Deploying flashbang. Throwing flashbang. Incendiary out.
ต้องดูเป็ดน้อยโชว์เหนือ ถ้าเป็ดน้อยโชว์เหนือแล้วจะหนาว
I'm defusing the bomb. Good job, everyone.
นินจา เสียงฝีเท้าเบาที่สุด เออไม่เบาแน่ครับ แห้งตั้งแต่ต้นเกมเอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย